กราบสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะมานำเสนอเมนู มะระผัดไข่กันนะครับ จานนี้ผมลงทุนแค่สิบบาท ทำยังไงไปดูครับ
กดชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกก็ต้องตั้งกระทะนะครับให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะครับผม น้ำมันสำหรับผัดนะฮะแล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบ หรือสับ หรือโขลกก็ได้นะครับผม สามถึงสี่ กลีบนะฮะ ใครจะให้มากกว่านี้ก็ได้นะฮะ บางคนเขาชอบใส่กระเทียมเยอะๆนะฮะ ใช่เลย ใส่มะระนะครับผมหั่นตามชอบได้เลยนะครับวันนี้ผมจะหั่นบางๆนะฮะ เคล็ดลับลดความขมนั่นก็คือนะครับ หลังจากหั่นแล้วเรานำไปแช่ในน้ำเกลือนะครับ แค่นี้เอง มันจะลดไม่ได้เต็มร้อยหรอกครับมันแค่ลดความขมลงมา ได้นะครับไอ้ที่ว่าไม่ขมนี่ก็ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะ ถ้าไม่ขมก็แนะนำให้กินผักอย่างอื่นนะฮะถ้าไม่ชอบความขมนะ <laughs> ผัดให้มะระของเราสลดเลยนะครับผม สุกใสเลยนี่ ใส่ไข่นะครับ ไข่สองฟองของเรา ได้มาจากไข่ไก่เมืองนั่นเองนะครับผม เลยไม่ต้องเสียเงิน สำหรับไข่นะครับ ส่วนมะระผมซื้อมา ลูกละ สิบบาท เป็นลูกน้อยนะครับไม่ลูกไม่ใหญ่มาก ปรุงรสนะครับผมด้วยซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผมแล้วก็พริกไทยป่นตามชอบได้เลยนะครับ ผัดเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใครที่ชอบน้ำคลุกคลิกหน่อยก็สามารถเติมน้ำได้นะครับ นี่ เพิ่มสีสันนะครับผมด้วยพริกแดงหั่นแฉลบ สองถึงสาม เม็ดนะครับ ผัดอีกครู่เดียวนะครับผม มันแห้งไปก็เติมน้ำนะครับ ผมเอาประมาณนี้ผมไม่เอาน้ำเยอะผมชอบแบบแห้งๆหน่อยนะครับ อ่า ผัดอีกครู่เดียว เรียบร้อย นี่เลย ปิดแก๊สนะครับผม ตักใส่จานพร้อมทานได้เลยนะครับผมกับเมนู มะระผัดไข่ เป็นเมนูสุดประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับผม จานนี้ สิบ บาทนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กันหน่อยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆมาจะได้เด้งไปหาเพื่อนๆได้ทันที แนะนำเมนูเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะพูดคุยก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ลาไปแล้วสวัสดีครับ